มาพี่น้องบ้านนี้มา ลุงพวนพาแซ่บคืออยากกินส้มบักม่วงครับ บักม่วงนี้ต้นหน้านี่แหละดกคักบักม่วงก็ได้มาเดี๋ยวเฮ็ดแก้วกันพี่น้อง เฮ็ดแก้วก่อน เกลือเกลือเกลือ เกลือโรยลงไป ชึบ ใส่เข้าไป ชูรส เป็นกระปุก โอ้โห โอ้ยพี่น้องเอ้ย แซ่บแท้ไป ใส่แก้วมาแล้วล่ะกินไต้ห่มบักม่วงเนี่ยบักม่วงดกคักโอ้ยกินไต้ห่มเลยครับมื้อนี้ กินไต้ห่มเลยโอ้โอ้ ผู้ใดสาดเฮ็ดหยังน้อแมงสาบกัดบ่ โอ้ย พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มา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  กินไต้ห่มไต้ต้นนี่เด้อบักม่วงแซ่บมาพี่น้องมากินน้ำกัน อุ้ย บักม่วงพันธุ์ ดก เอาไว้เอาล่ะ แซ่บ มันไม่แนวกิน โอ้ เบิดหน่วยเด้พี่น้อง ครับ